แก้วแก้วแก้ว
ไหวไหมเพคะ
โอ้ เดี๋ยวพี่จัดการเอง
อย่าไปผลักเขาสิลูก
อย่าผลักสิ
แก้วเดินค่อยๆนะ
นั่งเนี่ยแหละนั่งเนี่ย
เสด็จพ่อเป็นไง
เดินไปทางไปทำไมล่ะ
โอ้โห
เก่งตลอดเลยนะ
นี่ ผลงานกับหม่อมฉัน
ไหวหมดจังแล้ว
ดันทำไมเอามา ติดลมอ่ะ
หมอแม่ไหวไหมเนี่ย
โอ
นี่
้
สร้อย จัน
นะคะ
สร้อยจัน
เหนื่อยเพราะท้องดัดจริตขึ้นเยอะเลย
ของพ่ออ่ะ
เอาเลย
ว่าไง
นี่
ลูกทำสบาย
เจ้าคะ
ถ้าพี่ไม่รักอ่ะพี่ไม่บอกเลยฮะ
อะไร
ถ้าไม่เคยท้องก็อย่าไปหาท้องเชียว
ทำไมไหมคะ
เดินก็ลำบากนี่ดูนั่งนี่ดูเวลานั่งเลย
โอ้โห
แก้วเบาๆนะ
โอ้โห มันลำบากขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
นี่ดูเวลานั่งเนี่ย โอ้ ที่ลำบากใหญ่เลยอ่ะ
โอ้
หมอแม่
เดี๋ยวก่อนลูก
ฮะ
ท้องใหญ่มากเลยเนาะ
เป็นแล้วนะพ่อมีหลานนี่เลี้ยงอยู่แล้ว
แก้ว บนโน่นบนนี่ลำบากลำบน กี่เดือนแล้วลูกฮะ
ไม่รู้เจ้าค่ะ นับไม่ทันนะ
หมอแม่
ปิดไฟเจ้าค่ะ
ถ้ามันลำบากนักหมอแม่ก็เปลี่ยนรูปเป็นพี่มณีเถอะไหมคะ
โอ
หมอแม่นะซุก้ซนเดี๋ยวลูกในท้องก็เป็นอันตราย
อ๋อ
ย
ทำไมไหมคะ
พูดอะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เป็นมณีเหรออยู่ในแก้วหน้าม้าแหละดีแล้วมัน ได้หลับได้นอนได้พักได้ผ่อนบ้างไงอยู่ในร่างมณีเนี่ยไม่ได้หลับเลยหลับเรียกหลับเรียกหลับเรียก
แล้วอยู่ในรูปนี้ใช่ไหมคะ
โอ้อายเขา
ต้องสะกิด
หมอแม่ นะคะ
เสด็จพ่อ
ต้องสะกิด
ไม่ต้องแย่งเสด็จแม่อุ้มแล้วนะหลานมีสองคนแล้ว
ทำไมเจ้าคะเป็นไร
จับลูกให้เข้าที่
โอ้
ลูกไหน
อายเขาเจ้าค่ะหมอแม่
มีอยู่สองลูกแล้ว อะไร
อะไรเจ้าคะ
ก็ลูกของแม่
เอาลาครับ
เฮ้ยพี่หมื่น พี่หมื่น พี่หมื่นลบหน้าเหรอ แป้งไปไหนหมดเนี่ยฮะ
มีเรื่องอะไร
ขนตามึงสวยเนาะ
ตอนนี้กองทัพยักษ์ของพระจักรยกมาแล้วพระเจ้าค่ะ
กองทัพยักษ์
จะจับทับมา
เฮ้ยพ่อ
เป็นทอง
ทำไงดีไหมคะ
พระจักรเหรอ
แล้วทำไงดีลูก
เฮ้ย
หมอแม่เป็นไร
แม่แก้วในสภาพแบบนี้
แม่แก้วก็ท้องอยู่ด้วยอ่ะ
ก็น่าจะสิหมอพ่อ
แล้วใครจะทำศึกแทนเราได้
ไม่เป็นไรขโมยฉันไปเองพี่ค่ะ
ไม่ได้แล้วค่ะปิ่นไปไม่ได้หรอกพระจักรยกกองทัพมาเดี๋ยวแก้วไปเองเจ้าค่ะหมอพ่อ
ถ้า
แม่
มีอะไรหรือ
อย่างนั้น
แก้ว
เปล่าช่วย
แก้วไหวเหรอ
ส่วนจะทนขอติดตามไปด้วยเราทั้งสองคนน่ะอาจจะเป็นต้นเหตุที่ทำให้เจ้าอายกกองทัพมาก็ได้ไหมคะ
เดี๋ยวก่อนลูก
ไป
แม่แก้วไปแล้วเกิดไปปวดท้องกลางทางจะทำยังไงลูกฮะ
ก็นั่นน่ะสิเจ้าค่ะหมอพ่อ
นี่ต้องเอาแพทย์หลวงไปด้วย
นี่จะ จะครบปีหนึ่งแล้วด้วยเนี่ยใกล้คลอดแล้ว
ผมมีแค่9 เดือนเท่านั้นเนี่ย
ก็เป็นม้า
แต่มันท้องหมาลูก
หมอ เดี๋ยวตก
พี่หมื่น
ทำไงอ่ะ
ไปหาหมอมาคนหนึ่งเอาไว้เป็นพยาบาล
ไปหาหมอตำแยก็ได้เอา
เวลาฉุกเฉิน
หมอโบราณน่ะ
เต๋า
มีไหม
รับรางวัลด้วย
รับรางวัลก่อน แหมเกลียดของตามจังเลย
ดีแล้วยังมีขอบตาอยู่บ้าง
ไปนอนใครเอาน้ำล้างหน้าเลย
ไปตามหมอมาเร็ว หมอต้องแย่ติดไปด้วย
เอาหมอนะ เอาหมอนะไม่ต้องเอามาสวยมากอ่ะ
ไอ้แก้วไหวนะ
เดี๋ยวผัวชอบ ปวดหัวเลย
หมอน้ำแย่
เร็ว
มาครับ ตัวนางดูแก้วจะไปท้อง ออกลูกนะครับในสนามรบ ตามหมอตำแยนะครับ
ตัวอะไร มาแล้วแม่แก้วดูก่อน
มายังหมออ่ะ
ผ่านเปล่า
เดี๋ยวยืนคู่กับนางดุแก้วเลย
รูปร่างสะพานควายโค่น
ยังไง
ตูดนี่แบ่งขายไหมเนี่ย
ไหนลงไหนอ่ะยาล้างข้อเหรอ
เลย แก่
นี่ อย่าเพราะแก่มันจะรู้เงาหน้าตัวเองไปแล้วแม่แก้ว
จะมากไปแล้วจะมากไปแล้ว
ทำไมอะไม่ช่วยอะทำไมอะ
ทำไมอ่ะ
มานี่สิมานี่สิทำไมอะ
ไม่อยากจะสูงสิงด้วย
รูปร่าง น้ำมันสูงสิงกับผมไหม ไปเหยียบถุงเท้า
ทำไม
ทำไมอะ
อย่าว่าอย่า ขอ ไปชันไปเลย
มาเนี่ยมาเนี่ย
เอาสิ
มาเนี่ย
ครับเก็บภาพเอาไว้ครับ
ว่างๆเนี่ยช่วยไปยืนตรงเสาชิงช้าคู่กันหน่อย
ทำไมหรอ
ก็จะได้รู้ไงว่านกพิราบจะเลือกจิกหน้าใคร ผู้ชนะ
พร้อมยัง
ไปเลยนะคะผมนี่ยกกองทัพนี่แล้วก็ทำข้อได้ใช่ไหม
จำได้ป่ะอะไรให้ย้ำข้อนะ
สาบานก่อนนะอย่ากินลกแก้วลูกแก้ว
คันว่าได้เลิกให้เบิกคนรบ ปืนลั่นควันตลบโกลาหล
เรื่องแรงแรงฤทธิ์ ออกเรื่องร้น เพื่อจนบวกไร
พร้อมหรือยัง
รี
ไหวนะแม่แก้วนะ
แม่หมอลำสวดพลหน่อย ได้
เหล่ากองนุน เหล่ากองนุนโห่ร้องแล้ว ทับแม่แก้วหน้ามา กลา
ลำสวดมนต์หน่อย ลำสวย
คนละพัก
เป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวตัดหัวหลุดเลย
ปิ่นเพิ่งตื่น ลูกก็มาอีกรอบนึง
มองใครมองใครอยู่ หมอแม่อยู่ไหนเนี่ย
คนละพักหม่อมผัว หม่อมผัวตัวเชี่ยวชาญ ที่ดำดินและ ล้วนชำนาญสะดุงพันจัดสรรมาเอ่ย
ชมการรำสวดมนต์
นึกว่าปิ่นหาว
กำลังง่วงพอดีเลยอ่ะ
ทั้งโดนเฟินเตาไฟ เตาไฟก็ยกมา ไม่ร้องล่ะ มาขามเปียกกับพา ต้มน้ำมา
พี่ว่าไปเถอะ ไป
ไป
อะไรกูไม่ชวนมึงร้องนะ
อ้าวเย้